Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับผมบิ๊กนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับคุณครูท่านหนึ่งนะครับคุณครูท่านเนี้ยเขามีความทั้งความรู้ความสามารถในการสอนเรื่องคณิตศาสตร์ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ย เข้าใจและสามารถเข้าถึงหลักของคณิตศาสตร์ได้ง่ายๆเลยครับ ปัญหาที่ทุกคนเจอเนี่ยส่วนใหญ่ มักจะเจอในเรื่องของการคำนวณที่ยากขึ้นในระดับขั้นที่ที่สูงขึ้นในการเรียนนะครับตั้งแต่ประถมมัธยมขึ้นไป จริงๆตัวผมเองก็มี คำถามหลายๆอย่างในใจเหมือนกัน ซึ่งหลายๆคนก็ถามมาเหมือนกันว่าทำไมเราถึงต้องเรียนคณิตศาสตร์แล้วคณิตศาสตร์เนี่ยมันยากอย่างเงี้ยเราจะสามารถ ทำยังไงถึงจะเข้าใจได้ง่ายๆเอาล่ะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปพบกับครูท่านหนึ่ง นั่นก็คือคุณครูป้อมครับ ครับสวัสดีครับครูป้อม
สวัสดีครับ
ครูป้อมครับมีใครหลายๆคนเนี่ยถามมาว่า
อืม
คณิตศาสตร์เนี่ยยากมาก และก่อนอื่นเนี่ยขอถามก่อนเลยว่าทำไมเราถึงต้องเรียนคณิตศาสตร์ครับ
ทำไมเราต้องเรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ ต้องบอกว่าเออก็เป็นคำถามที่หลายๆคนถามเนาะเพราะว่าทุกสายอาชีพนะฮะหรือว่าทุกคณะที่เราเรียนในระดับสูงขึ้นเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีวิชาบังคับก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคณิตศาสตร์มันสอนให้เราคิด
ครับผม
นะฮะแปลว่าการที่เราเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยนอกจากที่เราจะได้ตัวเนื้อหาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคณิตศาสตร์ทำให้เราเป็นคนที่คิดคำนวณเป็น แต่เมื่อเราคิดคำนวณเป็นเราก็ทำให้เราเป็นคนที่วิเคราะห์อะไรได้ดี
อืม ครับ
เนาะก็หลายๆหลายๆหลายๆสายก็เลยเป็นภาคบังคับว่าเราจะต้องเรียนวิชานี้ครับ
ครับผม
อืม
แล้วอย่างเงี้ย มีคนหลายหลายๆคนนะครับถามมาตัวผมด้วยก็อยากรู้ นอกจากบวกลบคูณหารเนี่ย
อืม
อย่างอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันมีใช่ไหมครับมันมี
มีเยอะมากด้วย
ครับนั่นแหละครับเราจะเรียนไปทำไมครับ
เรียนทำไมใช่ไหม ก็จริงๆก็เป็นคำถามยอดฮิตอีกคำถามหนึ่งเนาะ
ครับผม
ว่าทำไมบวกลบคูณหารแล้วเราต้องถอด square root ด้วย หรือว่าเราทำไมจะต้องมา integrate หรือว่ามีอะไรเยอะไปหมดเลยถูกไหมครับ
ครับ
จริงๆต้องต้องบอกว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่บวกลบคูณหาร เอ่อเราอาจจะรู้สึกว่าเราตื่นมาไปซื้อกับข้าวเข้าร้านสะดวกซื้อซื้อของทอนเงินเป็นเราคิดว่าพอแต่จริงๆมันไม่พอ
ครับ
เช่นสมมุติว่า วันหนึ่งเนี่ยเราเราทำอาหาร เราก็สัดส่วนตวงวัดเราก็ได้เท่านี้แต่ถ้าเกิดเราจะทำขายล่ะ เราก็ต้องมาคิดแล้วใช่ไหมว่าจะต้องทำอะไรบ้างจะต้องใช้สัดส่วนเท่าไหร่
ครับ
และต้นทุนเท่าไหร่
อืม
เราจะขายเท่าไหร่มันก็จะเริ่มมีมีการคำนวณที่เยอะขึ้น
ครับ
แล้วมากกว่านั้นสมมติเราจะสร้างโรงงานล่ะ
อืม
โรงงานที่เราไม่ต้องทำแล้วสมมติเราทำขายดีมากเลยเราจะสร้างโรงงานขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องใช้เทคโนโลยี ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ย มันต้องใช้คณิตศาสตร์ชั้นสูงเข้ามาช่วยในการคำนวณควบคุมระบบไฟฟ้า ควบคุมระบบแผงวงจรต่างๆ หรือแม้กระทั่ง การใช้อุณหภูมิความร้อนเท่าไหร่ ก็เป็นคณิตศาสตร์ทั้งสิ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย คณิตศาสตร์อยู่กับเรานะ หรือว่าวงการแพทย์เองก็ตามว่าเราจะกินยา คุณหมอจะให้เราทานยาปริมาณเท่าไหร่ ทาน กี่โมงเวลาไหนบ้าง
อืม
กินเข้าไปยาจะสลายตัวเมื่อไหร่
ครับ
จะเยอะไปไหมน้อยไปไหม ก็สิ่งเหล่านี้ก็ ก็ต้องใช้คณิตศาสตร์ในการคำนวณ เพราะจริงๆแล้วถ้าเราเจาะลึกในอาชีพต่างๆที่เรารู้จัก เราปฏิเสธวิชาคณิตศาสตร์ไม่ได้เลย นะครับใช่
อืมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคณิตศาสตร์เนี่ยสำคัญนะครับจากที่ฟังมาครับ
สำคัญ <laughs>
แล้วก็ยากด้วยแล้วอย่างเงี้ยเราจะมี คุณครูมีทิปเล็กๆน้อยๆไหมครับที่จะสามารถทำให้เข้าใจคณิตศาสตร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ก็ การเรียนคณิตศาสตร์เนาะ
ครับผม
ก็หลายหลายหลายคนต้องการสูตร สูตรลัดเทคนิค
ครับครับ
วิธีคิดเร็วๆ
ครับตัวผมก็เป็นอย่างนั้นครับ
แต่จริง ใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีสูตรเยอะไปหมดเลย
ครับผม ครับ
แต่จริงเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยง่ายมาก
อืม
เพราะว่าคณิตศาสตร์เป็นเรื่องของเหตุและผล
อืม
แล้วพวกเราทุกคนในความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย เราเรามีเหตุผลอยู่แล้ว งั้นคณิตศาสตร์ก็คือการมาจัดเรียงความคิดเหตุผลเท่านั้นเองนะฮะ <coughs> ซึ่งจริงๆอยากจะเรียนคณิตศาสตร์ให้เก่งหนึ่งก็คือว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังเรียนเรื่องอะไร นั่นหมายความว่าเราต้องรู้จักนิยามเนาะเขาเรียกนิยามว่า
ครับ
นิยามแต่ละเรื่องคืออะไร เมื่อเราเรียนนิยามเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาเรียนสมบัติ ว่าพอนิยามเรื่องนี้แบบนี้และสมบัติมีกี่ข้อกี่ข้อ
ครับ
ตรงนี้อาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดเข้าใจแล้วเนี่ยจะสบายมาก และเมื่อเราเรียนสมบัติเสร็จปุ๊บสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการเรียนคณิตศาสตร์เนาะก็คือ การทำแบบฝึกหัดเยอะๆ
อืม
คณิตศาสตร์เป็นทักษะด้วยเหมือนกับ สมมติคุณบิ๊กชอบเล่นกีฬา
กีฬาว่ายน้ำแล้วกันครับ
ว่ายน้ำอ่าว่ายน้ำ หมายว่า นอกจากเราเราอ่านวิธีการเล่นกติกาการว่ายน้ำ แต่เราก็ไม่มีทางว่ายน้ำเป็นหรือว่ายน้ำคล่อง
ครับ
จนกว่าเราจะ ลงไปว่าย
ครับ
<coughs> เราก็ต้องฝึกฝึกฝึกทุกวันถูกไหมครับ ก็เป็นทักษะหนึ่ง เหมือนกันคณิตศาสตร์นอกจากเข้าใจบทนิยามสมบัติแล้วเนี่ยเราก็ต้องฝึกด้วย แต่มันจะเป็นการฝึกความคิด ก็ผ่านการทำโจทย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์อยากเก่งก็ต้องทำโจทย์มากๆ ทำโจทย์เยอะๆเราก็จะเก่งคณิตศาสตร์ อืม
อืมครับ เห็นไหมครับคณิตศาสตร์สนุกครับไม่ได้ยากอย่างที่คิด ครับมาถึงช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเราให้ครูป้อมฝากอะไรไว้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่สนใจคณิตศาสตร์แล้วกันครับครับครูป้อมครับมีอะไรอยากฝาก
อืม ก็ถ้าอยากฝากก็คือว่า อ่าคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่สำคัญนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ อยากไปเกลียดมัน ก็พยายามทำความเข้าใจ อาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่เริ่มต้นหรือมีปัญหา แต่ผมว่าไม่มีไม่มีเรื่องไหนยากเกินความพยายามของเรา นะครับ ก็ลองแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าเมื่อเราไม่เข้าใจมันก็พยายามศึกษา ก็การศึกษาอาจจะเริ่มต้นจากอ่านหนังสือถามเพื่อนถามผู้รู้นะครับหรือว่าอาจจะหาทางออกอื่นๆเช่นหาครูที่มีความเข้าใจเรื่องการสอนในวิชานั้นๆก็มาช่วยเหลือเรา นะก็อยากฝากไว้ว่าคณิตศาสตร์ก็มีความสำคัญมากๆกับการเรียนแล้วก็การดำรงชีวิตและในอาชีพด้วยก็ตั้งใจเรียนคณิตศาสตร์เนาะก็จะเป็นประโยชน์ครับ
ครับ
Jungle. Audio Jungle.